หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงาม ผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่หนึ่ง หยางกุ้ยเฟย เป็นสตรีสามัญชาวจีน ผู้ลือนามว่ามีความงามเป็นหนึ่งในสี่ของสตรีในประวัติศาสตร์ อาจจะเลิศลอยกว่าผู้ใด ด้วยว่าในปัจจุบันนี้ภาพปั้นของนางเหินอยู่บนเสากลางนภาอากาศ ริมทางที่เรียกกันว่าซูเปอร์ไฮเวย์หลายสายพาดพันในมณฑลซ่านซี แขวงเมืองซีอาน หรือนครหลวงฉางอานในอดีต พุทธศักราช 1262 ถึง 1290 บทที่ว่าการอำเภอเมืองฉางตู มณฑลเสฉวน หยางเจ้าก้มหน้าก้มตาทำงานตามประสาพนักงานผู้น้อย ฐานะอันยากจนประกอบซ้ำ ยิ่งทำให้ไม่ค่อยกล้าสบตาผู้ใดเนิ่นนาน เขาจึงมักเป็นลูกไล่ให้ผู้อาวุโสกว่าเรียกตัวใช้มิว่างเว้น ไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือส่วนตัวของผู้อาวุโสเอง แม้กระทั่งคนที่ด้อยกว่าก็ยังล้อเลียนเล่นได้อย่างสนุก เขาสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีมือกำยำวางลงมาปิดหน้ากระดาษที่เขากำลังคัดลอกตัวหนังสืออยู่ หยุดงานนี้ไว้ก่อน หยางเจ้า เป็นคำสั่งคุ้นหูทีเดียว ที่เจ้าของงานที่เขากำลังทำนั่นแหละ ความจริงก็หาใช่ราชการของบ้านเมืองไม่ อีก 4-5 บรรทัดก็จะเสร็จแล้วท่าน เขายังไม่ยอมวางพู่กัน หวังว่าจะทำให้เรียบร้อยเป็นชิ้นๆไป ข้าสั่งให้หยุด เสียงนั้นดังเหมือนฟ้าผ่าแถมตบโต๊ะดังปังทำให้ทุกคนในห้องนั้นหันมามองเป็นตาเดียวกัน หยางเจ้าหน้าซีดเผือด รีบวางพู่กันอย่างงกเงินนานมันต้องอย่างนั้น ทำไมจะต้องให้ข้าดุด่าเสียก่อนจึงจะเชื่อฟัง ฮะ ชอบแบบนี้หรือว่าจะต้องให้แรงกว่านี้ เขาผู้นั้นชะโงกหน้าเข้ามาใกล้ สายตาดุดันจ้องเขม็ง หน้าแดงก่ำขึ้นด้วยโทสะหยางเจ้ารีบลุกขึ้นยืน ถอยห่างจากโต๊ะและค้อมหัวให้อย่างพี่นอบพี่เทา ละล่ำละลักด้วยความกลัวเกรง โอ้ หาไม่ได้ท่านนายอำเภอ งานที่กำลังทำอยู่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย ข้าจึงไม่อยากให้ขาดช่วงไป เพียงแต่ท่านรอสักครู่ กูไม่รอ คนอย่างกูไม่เคยรออะไร ฟังคำสั่งใหม่ รีบไปบ้านของข้าให้ทันในช่วงนาฬิกานี้ บอกคุณผู้หญิงที่บ้านว่าข้าให้หยิบกล่องไม้สีดำในห้องนอนใต้เตียงมาให้เร็วที่สุด แล้วรีบกลับมา ข้ารอ หยางเจ้าเหลือบตามองงานบนโต๊ะนิดหนึ่ง เขาหวังว่าเมื่อเสร็จจะรีบกลับไปเยี่ยมไข้ลูกชายที่บ้านสักครู่ แล้วเลยกินอาหารกลางวันเสียก่อนกลับมาทำงานอีกในช่วงบ่าย แต่นี่เขาลอบถอนใจยาว ไม่ต้องอะไรอาวรณ์ให้มันมากนัก คนอย่างมึงก็แค่ลอกตัวหนังสือ ไม่ใช่จะเก่งกล้าสามารถถึงกับคิดเขียนออกมาเอง ไม่ต้องขุดดินไถนาแทนควายก็ดีแล้ว เสียงเหยียดหยามไร้น้ำใจดังเสียดสีเข้ามาถึงส่วนลึกในหัวใจ ประกอบด้วยเสียงหัวเราะคิกคักของเพื่อนร่วมงานรอบข้างทำให้หยางเจ้าต้องก้มหน้างุดลงไปอีกเขาไม่มีปัญญาทำอะไรให้ดีไปกว่านี้แค่รักษาตัวรอดไปวันๆก็เก่งพออยู่แล้วค่าจ้างแต่ละวันนั้นพอเพียงแค่ค่าเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นเมียต้องทำนาลูกต้องปลูกผักเลี้ยงปลาเป็นอาหารและแน่ละยังมีเรื่องอื่นๆที่จรมาอย่างจะยืนยันว่าเขากับครอบครัวนั้นประดุจคนต้องสาปแก้ไขกระดิกตัวไปทางใดก็หมดปัญญาเอาจริงๆวางงานและเดินออกไปอย่างรีบด่วนนั่นแหละหนทางปลอดภัยหาไม่การจ่ายเงินค่าจ้างก็อาจจะยืดเยื้อมีปัญหาต่อไปอีกลูกชายคนโตของเขากำลังต้องการยามารักษาไข้ บ้านของนายอำเภอนั้นใหญ่โตโออาสมตำแหน่งหยางเจ้าไม่นึกอยากเปรียบเทียบให้ระคายใจตัวเองเขาเข้าไปพบนายหญิงที่ชายหน้าบ้านอันจัดเป็นสวนไม้ดอกงดงามนางกำลังจัดการให้สาวใช้ตากฟูกหมอนผ้าห่มอยู่กลางลานหยางเจ้าค้อมตัวคารวะอย่างนอบน้อมหลายคนกล่าวว่านายหญิงบ้านนายอำเภอเมืองฉางตูนี้เจ้าระเบียบเคร่งครัดเสียยิ่งกว่าตัวนายอำเภอโดยตรงอีกไม่มีข้อสงสัยเลยว่าหยางเจ้าจะไม่หลังค่อมลงไปกว่าที่เคยเป็นมาคิ้วอันเฉียงสูงของนายหญิงขมวดย่นทีเดียว หยางเจ้าเจ้าหรือ นายอำเภอใช้ข้ามาขอกล่องไม้สีดำใต้เตียงนอนไปให้ทันชั่วนาฬิกานี้ งั้นหรือ ในตาแหลมคมของนายหญิงเปล่งประกายยินดีขึ้นทันใดดีละข้าจะไปหยิบให้เดี๋ยวนี้แต่ระวังรอเจ้าไปหลังบ้านข้ากับนางหยินแล้วช่วยโพงน้ำใส่ให้เต็มตุ่มสักสองตุ่มก่อนหยางเจ้าอ้าปากค้าง นายท่าน รู้ละว่าเจ้ารีบแต่ไปบอกนายอำเภอเถิดว่าเราใช้ถ้าเขาว่ายังไงมาบอกข้านางย้ำเสียงเด็ดขาดแล้วพยักหน้าให้สาวใช้ชื่อหยินนำหยางเจ้าไปเขารู้ดีว่าเมื่ออ้างเช่นนั้นแล้วจะปลอดภัย แต่ความหวังที่จะได้กลับไปเยี่ยมไข้ลูกชายริบหรี่อยู่แล้วพลันดับวูบลงเวลาจะเหลือที่ไหนเล่าเกิดมาเพื่อรับคำสั่งอย่างเดียวคล้ายจะเป็นประกาศสิทธิ์เช่นนั้นสำหรับหยางเจ้าดังนั้นในไม่ช้าตุ่มน้ำหลังบ้านนายหญิงก็เต็มเปี่ยมตามความต้องการโดยหยางเจ้าเท่านั้นเป็นผู้เช็ดเหงื่อให้ตัวเองผู้คนเสี่ยวเอ้อในบ้านในอำเภอก็พอมีอาศัยเรี่ยวแรงได้แต่เหตุไฉนเล่าพนักงานอำเภอจึงต้องมาเปลืองแรงกับการนี้ด้วยหยางเจ้าครุ่นคิดอย่างเจ็บช้ำเมื่อรับกล่องไม้จากนายหญิงนั้นเขาได้ฟังคำถามเสียดแทงใจอีกว่า นางยู่หวนลูกสาวเจ้ายังอยู่ดีหรือ หยางยู่หวนสาวเริ่มรุ่นลูกน้อยที่เขาหวงแหนรักใคร่ประหนึ่งแก้วตาแม้เจ้าจะยังอยู่ในวัยเล่นสนุกไม่รู้คิดอื่นใดเขาก็ไม่เคยใช้นางออกมาแกร่วแดดลมนอกบ้านทำไมนายหญิงจึงรู้จัก อย่าทำหน้าพิกลดังนั้นเลยอย่างเจ้าเอ๋ยเราก็มีลูกสาวคนเดียวย่อมใฝ่ใจแสวงหาเพื่อนเล่นคู่ใจมาให้ลูกสักคนหนึ่งหรือสองคนถ้าเจ้ายินดีเราจะตอบแทนสัก2 หยวนไปบอกเมียเจ้าเถิด อยู่หวนยังไม่เป็นประสาสิ่งไรเลยดีแต่เล่นสนุกมอมแมมผู้เป็นพ่อละล่ำละลักวิตกกังวลเต็มอกนั่นแหละเอามาเป็นเพื่อนเล่นกับลูกเรา นายหญิงสำทับ มันติดแม่เรากับลูกแมวขี้โรคก็เท่านั้นผื่นคันที่เป็นมานานปีรักษาเท่าไรก็ไม่หายนายหญิงอย่าใส่ใจมันเลยอย่างเจ้าใส่ใครลูกสาวของตนหวังว่าเมื่อเกิดความรังเกียจแล้วลูกหญิงก็จะไม่ต้องพลัดพรากไปจากตนด้วยอำนาจบัญชาอันโรคผิวหนังผื่นคันนั้นหญิงทุกคนไม่ปรารถนาจะใกล้กลายเป็นธรรมดาเห็นสีหน้าเดียดฉันของนายหญิงแล้วอย่างเจ้าก็เบาใจเป็นอันมากรีบอำลาจากมาพร้อมกับกล่องไม้สีดำใบนั้นแม้ไม่รู้ว่ามันมีอะไรก็ต้องระแวดระวังอย่างดีหากเมื่อมาถึงที่ว่าการอำเภอมอบกล่องไม้สีดำให้กับเจ้านายของตนแล้วกลับได้รับความปราณีอย่างยิ่งมองตามมือชี้ไปที่โต๊ะอาหารสำหรับนายอำเภอเองมีสำรับอาหารรออยู่แม้จะเป็นเดนเหลือก็ยังอุดมสมบูรณ์เกินกว่าฐานะของคนเดินดินอย่างเขาอย่างเจ้ากลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นมันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้จริงๆ ไปกินซะให้อิ่มมื้อนี้นึกว่าขึ้นสวรรค์ก็แล้วกันเสียงนายประกาศสิทธิ์ข้ามิบังอาจอย่างเจ้าขอมตัวลงต่ำสุดแต่กูอนุญาตมึงจะกล้าขัดได้ไฉนเสียงดังประหนึ่งฟ้าร้องเท่านี้เขาก็สั่นไปทั้งตัวเสียงหัวเราะคิกคักรอบข้างทำให้อับอายยิ่ง แน่นอนไม่มีอะไรดีไปกว่าเดินเงื้องหงอยไปนั่งที่โต๊ะนั้นเฮ้ยไอ้หยางเจ้ามึงกล้านั่งเก้าอี้ของกูเชียวหรือยืนสิวะยืนกินก็ดีถมไปแล้วสำหรับคนอย่างมึงเจ้านายของเขาหัวเราะลั่นเมื่อหยางเจ้าผุดลุกขึ้นยืนเหมือนถูกตะปูตำเหลียวไปมองลูกน้องรอบๆห้องแม้จะไม่กี่คนก็ทำให้หยางเจ้าเจ็บช้ำ ไงพวกเจ้าอิจฉามันไหมวะ ทุกคนหลบตาโดยพลันมิมีใครกล้าตอบด้วยไม่รู้อารมณ์เจ้านายจะผันแปรประการใดอีกริษยาหยางเจ้าอยู่เมื่อครู่ก็กลับกลายเป็นสมเพชเวทนาดีที่สุดก็คือก้มหน้าหรือรีบลุกไปทางอื่นเสียราวกับไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยในห้องนั้น หยางเจ้ากินอาหารอย่างปราศจากรสชาติน้ำลายสอลิ้นเมื่อสักครู่พลันเหือดหายเคี้ยวข้าวเหมือนเคี้ยวแกลบแต่ยังมีทางอื่นให้เลือกอีกหรือยังดีที่กินเสร็จเก็บงำเรียบร้อยเจ้านายของเขาก็ถามเสียงปกติธรรมดาว่า อีกชั่วนาฬิกาข้างหน้าข้ามีเรื่องจะต้องใช้เอ็งอีกเอ็งรีบไปคัดหนังสือที่ค้างอยู่ให้เสร็จก่อน หยางเจ้าตัดสินใจรวบรวมความกล้าหาญขอร้องว่า ข้าจะรีบทำให้แล้วเสร็จตามที่นายท่านต้องการหากข้าขอร้องสักนิดหนึ่งในตาอันเหลือกโตแดงเรื่อของนายอำเภอจ้องหน้าหยางเจ้าอย่างพิศวงแน่ละพิศวงในความกล้าหาญผิดปกติของเขานายอำเภอมีความสนใจทางด้านดวงชะตาและโชคเคราะห์อยู่บ้างพอจะวิเคราะห์ได้ว่าหากคนเราทำสิ่งผิดปกติไปก็มักจะเป็นลางอาเพศนี่หยางเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเขาลงทุนคุกเข่าลงเอาหัวก้มจรดพื้นแสดงความกลัวและกล้าสุดขีด ข้าจะขออนุญาตกลับไปเยี่ยมค่ายลูกชายที่บ้านสักครู่เดียวเท่านั้น นายอำเภออึ้งไปนิดหนึ่ง มันเป็นอะไร ตัวร้อนตลอดเมื่อคืนนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ข้าอนุญาตตามที่เจ้าขอเอาเถอะข้ามีลูกเหมือนกันอ้าวข้าให้เงินไปซื้อยา2 หยวนคงพอ คราวนี้หยางเจ้าถึงกับเอาหน้าผากโขกพื้นแสดงความรู้คุณเต็มขนาดลืมความขมขื่นใดๆที่ได้รับมาก่อนหน้านี้หมดเต็มตื้นจนน้ำตาคลอเมื่อรับเงินใส่กระเป๋าเสื้อคราวนี้ยังไงเสียลูกชายของเขาจะต้องรอดตาย มันชื่ออะไรบอกข้าไว้มั่ง ชื่อหยางกัวจงนายท่านหากมันฟื้นตัวเมื่อใดข้าจะนำมันมาคารวะนายท่านทันที นายอำเภอยิ้มด้วยความพอใจถึงจะมิได้มีเมตตาโดยตรงแต่ใครเล่าจะไม่ยินดีในคำสรรเสริญเยินยอนอกไปจากตัวอย่างเจ้าแล้วก็อาจจะมีข้าทาสช่วงใช้มาเพิ่มขึ้นอีกคนโดยมิได้เสียเงินทองของกำนันใดๆอีกแม้คราวนี้ก็เถอะนายอำเภอลูบหนวดเล่นอย่างสบายอารมณ์สายตาทอดมองเบื้องหลังหยางเจ้าออกไปอย่างครุ่นคิดบ่ายจัดวันนั้นหยางเจ้าก็ได้เดินตัวรีบออกไปจากที่ว่าการอำเภอ แวะเจียดซื้อยาแก้ไข้ที่ร้านสินแสแล้วรีบกลับเข้าบ้านโดยด่วนที่หน้าห้องอาศัยของเขาเด็กหญิงคนหนึ่งแต่งกายขมุกขมอมวิ่งถลามากอดรัดอย่างยินดีพ่อ เขาช้อนกายเด็กหญิงขึ้นมาอุ้มจุมพิตโดยไม่รังเกียจเหงื่อไคลและฝุ่นละอองที่เปรอะเปื้อนอยู่แก้มเปล่งพองดูไม่น่ารักเพราะความสกปรกแต่แววตาของหนูน้อยแจ่มใสแวววาวดึงดูดสายตาเป็นอย่างยิ่ง พ่อข้าหิวแม่หนูกระซิบกระซาบจูบแก้มพ่ออย่างประจบพ่อเต็มตื้นน้ำตาคลอป้ายเสียไม่ให้ลูกเห็นรักสุดสวาทขาดใจ แต่ก็ปรารถนาจะให้มอมฝุ่นอยู่เช่นนี้ด้วยเกรงภัย ลูกเอ๋ยเท้าแตกระแหงเต็มโตเพราะไม่มีโอกาสใช้ผ้ารัดให้เล็กงามเช่นลูกสาวนายอำเภอก็จริงแต่เจ้าจะต้องสุขสบายท้องหิวบ้างก็ทนเอานะลูกรัก พ่อไม่มีขนมมาให้เลยเอาเงินไปซื้อยาให้พี่ชายเจ้าหมดแล้วเขาเป็นยังไงบ้างล่ะแม่ไปทำนาหรือเปล่า เปล่าจ้ะแม่หยุดงานวันหนึ่งนั่งเฝ้าพี่กัวจงอยู่ในห้องแน่ข้าไปกินน้ำตาลนะพ่อในขวดโหลของแม่มีเด็กหญิงกระซิบขออีกอย่างเจ้าพยักหน้านิดหนึ่งใจห่อเหี่ยว ลูกเอ๋ยของเค็มคือเกลือของหวานที่เจ้ามีคือน้ำตาลข้าวอยู่ในนาปลาหน้าแล้งคือปลาเค็ม ดีถมไปแล้วสำหรับเรา วางลูกลงให้วิ่งเข้าครัวไปตามความต้องการหยางเจ้าดิ่งเข้าห้องในลูกชายนอนหลับตาหน้าแดงก่ำอยู่บนที่นอนบางๆเมียของเขากำลังใช้เสื้อตัวเก่าชุบน้ำบิดเตรียมเช็ดตัวให้นางมองเขาอย่างวิตกกังวล ทำไมกลับบ้านได้เร็วล่ะพี่ ห่วงไอ้หนูมันนะสินายอำเภออนุญาตให้มาให้เงินมาซื้อยาแก้ไข้ด้วย ดีเอามาเลยจะให้มันกินเดี๋ยวนี้แหละเผื่อวันพรุ่งนี้ด้วยหรือเปล่า3 วันคงจะพอหายไข้หรอกเอาน้ำอุ่นๆผสมเข้าสิกุลีกุจอช่วยกันให้ยาลูกชายแล้วหยางเจ้าก็รำพึงถึงความดีของนายอำเภอพร้อมเล่าให้ฟังถึงความต้องการของนายหญิง เขามองเห็นแววแจ่มใสในแววตาของภรรยาผิดปกติ เราส่งยู่หวนไปอยู่กับเมียนายอำเภอเถอะพี่ ทำไม มันจะได้กินอิ่มนอนหลับคงสบายกว่าอยู่กับเรา แค่สบายกายเท่านั้นจะมีที่ใดเป็นสุขเท่ากับรังของเราเอง เป็นคนใช้เขาแม้จะเรียกให้น่าฟังว่าเป็นเพื่อนก็เถอะเพื่อนที่ไม่ต้องมีปากเสียงก้มหน้ายอมรับอย่างเดียว ลูกเราเป็นหญิงนะจะทำอะไรดีกว่านั้นมีร่มไม้ชายคาก็ดีถมไปแล้ว เพราะเป็นหญิงนะสิแรงกายอาจจะไม่ต้องใช้มากแต่ใจจะเจ็บไม่มีอิสระไม่เห็นหรือว่าอยู่หวนมันชอบออกไปวิ่งเล่นในทุ่งนาแม้คนเดียวก็พอใจอยู่กับนายหญิงต้องนั่งรับคำสั่งอย่างเดียวแล้วสาวๆในบ้านนายอำเภอน่ะมีใครเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่มั่งหาผัวท้องนานี่แหละเป็นสุขกว่า นางเมียนิ่งอึ้งยอมรับความเห็นของหยางเจ้าแต่โดยดีหัวอกแม่ย่อมอยากเห็นลูกสาวเป็นหนึ่งเดียวในบ้านของสามีไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไร ข้าจะสั่งไว้นะหากข้ามีอันเป็นไปในทางร้ายๆจะมีภัยมาถึงตัวจงพาลูกหนีไปอยู่กับหยางสวนกุ้ยที่บ้านยงเล่อ ยงเล่ออยู่ถึงซ่านซีไกลคนละเมือง จงเป็นอย่างนก บินไปหาอิสระเสรีพาลูกไป